สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเบิดสุผู้สุคน ฮ้อนเหงื่อแตกซะซะ สีข้าวพี่น้อง อีพ่อลาวสีข้าว ก็เลยออกมาซอยลาว แต่ว่าบ่ทันเขาเจ้าดอก เขาเจ้าสีแล้วก่อน มื้อนี้ละฤกษ์งามยามดี สีข้าวสีน้ำ แล้วล่ะจ้า ข่อยมาทันเขาเจ้าเก็บข้าวปัดลานพอดี จั่งว่าอันมางมซาวเฟืองซาวอีหยังอยู่เนี่ย ฮ้อนหยังวะ มาบ่ทันเขาเจ้าดอก ปีนี้อั่นฝนมาหล้า ข้าวละบ่หมานปานใดจ้า แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะ เขาเจ้าพากันเอาข้าวไปขึ้นเล้าแล้ว หมู่หนึ่ง อันยายเหมือนลาวก็ขึ้นไปกินข้าวอยู่เทิงเถียง น้องสาวข่อยนะ ข่อยก็เลยมาเก็บกวาดนี่ล่ะ ข่อยก็สิฮื้อลานฮื้อหยังพวกนี้ออก เก็บอันข้าวปัดหลอกปัดลาน กองเฟือง ปกติกองเฟืองกองใหญ่กว่านี้นะ ปีนี้บ่ค่อยหมานข้าวปานใด กองเฟืองก็เลยน้อย เดี๋ยวสิพาถ่ายเบิ่งบรรยากาศ โอ้ ฮ้อน มีแต่หญ้า เห็นบ่หมู่เจ้า ข้าวบ่ค่อยมีเด้ คันนาดำออกนี่มันสิหมานข้าวอยู่ นาข่อยมันเป็นนาดำหั้นนะ คันหว่านก็สิเป็นแต่แบบนี้ล่ะหญ้า หญ้าหลายหลาย แถวนี้บ่ได้ข้าวเลยเวิ้งนี่ เป็นหม่องล่ามงัว นี่ข้าวปัดลาน แฮมนอนเฝ้า บักหมาลักเกิบ ไปไสก็แล่นนำเด้ มันแล่นนำข่อยเด้ แต่ว่าเจ้าของมัน มันแล่นนำ มันแล่นนำแต่ข่อยนี่ พู้นเจ้าของมันไปกินข้าวอยู่เทิงเถียงพู้นน่ะ มันก็บ่ได้สนใจเลย มันก็แล่น แล่น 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 เพิ่นฮ้อนแล้วเพิ่นก็ลงนอนน้ำหนองสา นี่ข้าวปัดลาน โอ้ เห็นบ่ล่ะ เห็นแต่เงาข่อย นี่ <coughs> ก็สิมาซาวเฟืองซาวหยังออกนี่ล่ะ ซาวเฟืองซาวหยังออก <coughs> เฟืองก็หลายหลายดอก จักสูนผ้าเพิ่นอยู่ทางใด ข่อยหาสูนผ้าบ่เห็น เพราะว่าสิถอดสูนผ้า สุดทางไหนบุเนี่ย แฮมถอดสูนผ้าทางไหนมากันนะแฮม สวย ได้ย้อนปานหมา หมาเอ้ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ศรีดอนรอบสำหรับอาจารย์ลินกำลังจะให้เรา มาดวงลูกศิษย์นะคะ มาดึงดวงเศรษฐีนะคะ ก็คือเข้าพิธีเปลี่ยนชะตาหลวงแบบล้านนาที่วัด
เดี๋ยวแล้วเมื่อแล้วเด้อบัดนี้บ๊ายบายให้แหน่จบคลิปบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ฮ้อนหลายพี่น้อง
โอ้ยฮ้อนหลาย <laughs> กูจบคลิปให้ มาแม่เธอมาขึ้นรถแม่
เจ็ด
เกด หนู ไปขึ้นรถไปลูกไป เอา
อันนี้แม่นของเฮาของเธอนี่
โอ้ยแล้วระบาดดีสิคืนให้เธอบ่ล่ะ
ถุงของเฮาเหรอ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีพี่น้องเบิดสุผู้สุขันสุขวัญว่าซั่นโอ้ยจักสิเว้าไปไสเนาะจักสิฟ้าวไปไส มาอีกแล้วจ้ามาทุ่งนา มาหยังอีกแล้ววะติ สีเขาขึ้นว่าหั่นละคิดอยากกินก้อยแมงละง่ำใส่บักกอกกันยังว่าก็เลยสิมาเลาะเบิ่งแต่ว่าได้ยินยายหมวยว่ามีคนมาเลาะละเด้ เขาเจ้ามาหมู่บ้านนี่ว่ามันคนเอาบุญว่าซั่นว่ามาสอนแหม ไปเบิ่งมันสิมีบ่มีโอ้ยแต่ละต้นหมากเขาแท้ยังมีหมากอยู่ตัวนี้ อัน ยังมีอยู่ตัวนี้ มันหญ้านะแม่พี่น้องมันหญ้าเขาเจ้าเราเกี่ยวบ่เบิด แต่ว่ามันก็เป็นกระรอนกระแตนเฮาเลี้ยวเห็นเฮาก็คิดเสียดายเนาะมึงเนี่ย นี่ เป็นห่วงเป็นห่วงอยู่ เอ้า ก็ซะมาลงก่อนเถอะโอ้ยหมอนี่แม่เพิ่นฮ้อนว่าเพิ่นแล่นลงก่อนข่อยมา น้ำบกคักแล้วพี่น้องนี่ คือสิแม่นห้อยเขาเจ้าแข่งจนน้ำคุณเอเล่ยังว่า โอ้ยเนาะลงก่อนข่อยแล้วก็มี ก็ยังพอได้เก็บอยู่พี่น้อง บ่เอาหลายดอกสิเอาไปจักก้อยนี่ โอ้ยบังเงาข่อยเห็นบ่บุล่ะหมู่เจ้า บัดนี้ก็สิย่างลงทางลุ่มพุ่นเด้อบัดนี้ ทางนี้บ่มีน้ำแล้วบกเบิดล่ะ แล่นออกก่อนก็รีบๆแล้ว โอ้ยขี้ฟ้าคือแจ่มใสดีแท้ละมื้อนี้ ไปย่าง โอ้ยน้ำแห้งคักล่ะ น้ำบกคักแล้ว แต่ว่าหมู่บ้านนี่คนมายองคักคนมาสอนคักมันสิมีบ่บุ มันสิยังให้ข่อยพอได้เล่มบ่บุอันเห็นบอดยำๆๆๆอยู่นั่นปลาซิว อุ้ย อุ้ย ปลาซิวนี่บ่เอาเด้อจ้ะกลัวสิได้เมื่อ เน่าปลาซิว ยังพอได้เก็บอยู่จ้ะ ยังพอได้เก็บอยู่ อ่อนซ้อนแต่น้ำสิบกหนีจากเพิ่นนี่ล่ะ หาหยังเธอ โอ้ย ผู้มานำก็ได้ ก็ยังหมานอยู่จ้ะ เฮ้ย ลมเริ่มออกปากออกอีกแล้ว พอได้อยู่ มื้อนี้ลมออกปากตะไวเพราะว่าหยัง ไปสีข้าวมา สีข้าวมาเมื่อย <laughs> ตอนนี้ ตอนเก็บกล้องมาทำงานให้ เงือดไหล ว่าตาย ซูนกล้องอีกแล้ว เสียเบิ่งหยังว่าติ เบิ่งบอดี้การ์ด นั่งน้ำเอียดเปียดอยู่บ่ เฮ้ย คือสิฟินข้างนั้นเนาะ เย็นคักอยู่บ่ เฮ้ย โอ้ย แนมเห็นบ่บุล่ะ เงาของ ฟ้าวเบื่อข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะ ฟ้าวเบื่อมาสอนดูตายแท้พุ้นติ อย่าฟ้าวเบื่อข่อยเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อข่อยเด้อ พุ้น เสียเบิ่งหยัง จำศีลแล้ว เฮ้ย ผู้มานำจำศีลแล้วพุ้นน่ะ เอา อยากเมือไป ฮะ อยากเมือไป หิวข้าวอยู่บ่ <laughs> แฮมเอ้ยแฮม ไปย่างสิไปลงไปหยังอีกปะเนี่ย โอ้ย สิเมือแล้วเด้พี่น้อง พอได้กินแล้วจ้ะ พอได้อยู่พอได้กินแล้ว สิเมือแล้วบาดนี้ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันอยู่เฮือนว่าได้หลายได้หน่อยส่ำใด พอได้อยู่ได้กินจ้ะ มาก็ได้กินคือเก่าหั่นล่ะ มื้อหนึ่งเอาไปเฮ็ดเมนูหนึ่ง มื้อหนึ่งเอาไปเฮ็ดเมนูหนึ่ง บัดนี้สิไปก้อยใส่บักกอกบัดนี้ บ่อนยุบยิบยุบยิบอยู่นี่ก็สิมีอยู่เด้ น้ำเริ่มแห้งหนีจากเพิ่นแล้ว ข้างนั้นมันป่าอ้อยเขาเจ้า ป่าอ้อยเขาเจ้า ป่าอ้อยป่าอ้อย ฟังข้างนี้ปั๊บ เป็นป่ายูคา แต่เก่าก็มาเก็บเห็ดขมยูคาอยู่ป่านี่ล่ะ แต่ว่าปีนี้บ่มีจักดอกเห็ดขมแถวบ้านข่อยหาบ่มีเลย หากินยากยาก แต่เก่าป่านี่ออกหลายหลายเด้มีแต่ดอกใหญ่ๆพร้อม นี่ คันเห็นเนี่ยเป็นพืชป่าเต็มดินเลยเนี่ยนี่ ถ้าคนมาก่อนนะ โอ้เสียงนกเขา อุ้ยแมงกำเบื่อ แมงกำเบื่อเสียงมาหลายแท้ น่ะสีเหลือง อันนี้สีชมพูบินยงแรงๆนี่ บนน่ะสีลายโอ้แมงกำเบื่อคือหลายแท้ โอ้ยสนใจอันนั้นอันนี้เสียล่ะ อ้าวไปเสียแล้วเนาะบัดนี้ หมาบักแฮมไปทางไหนแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ไปพี่น้องไป ว่านั่นว่านี่ค่อยๆหยองย่างเลยตัวนี้อันน้ำต้นไม้ยาลาบไหม นี่ ต้นไม้ยาลาบหลายๆน้ำพุ่น อันเป็นต้นเป็นเขายังหาง่ายนี่อันนี้ต้นเพิ่นอยากตายแห้งแล้วนี่ต้นไม้ยาลาบ น้ำพุ่น คอทอดเกลือไปพุ่นน่ะ พุ่นมาแฮมเขาไปยังในป่าอยู่ข้าบ่ โอ้ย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 เดี๋ยวเด้อขอหยุดกล้องไว้สักก่อนแป๊บหนึง เถียงนาน้อยคอยอ้ายอยู่ที่เถียงนาน้อย น้องยังคอยอยู่เถียงนาน้อยบ่มีไผมานำ ดังสะดุดต่อตำไปทางใดล่ะน้อบักแฮม บักแฮมมันแล่นเอาไปทางใด โอ้ยบักแฮม มันปะคอย ไปทางใด ไปทางใดล่ะบัดนี้นี่หาเขาหาหมาซอยข่อยแม่มุเจ้า มันไปไล่ลูกง่วงเขาเจ้าระบ่เนาะบัดนี้เนาะ อุ้ยเนาะ เทียงนาน้อย โอ้ยเสร็จล่ะอ้าวไปทางใดอีกแล้วเนาะบัดนี้เนาะหมอนี่เนาะ กระเทือนบ่พี่น้องกระเทือนแห้งบ่ กระเทือนตึกๆแห้งบ่ โอ้พุ่นโอ้ยเนาะหมอนี่ ล้างแขนล้างขาล้างขี้ตมออกก่อน ขี้ตมเต็มขาอยู่ น้ำมันยังพอมีเดี๋ยวล้างแขนล้างขาอยู่ดอก ยังหลายอยู่น้ำก็ได้บ่บกง่ายดอกจ้ะ พุ้นละ อีกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ้นละน้ำจั่งสิบก ขอนๆ น้ำสิแห้ง คันบ่มีผู้ใดมาสอนก่อนจั่งมาจอบเบิ่งอีก เนาะ จั่งมาจอบเบิ่งอีก โอ้ย เนี่ย โอ้ย เอาขึ้นมาแล้วก็เคลียร์ตกคือเก่า มาฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า ก้อยหนึ่ง ก้อยหนึ่งก็ใหญ่เติบอยู่ดอกจ้า กินผู้เดียวเนาะ คันซ่าสิเฮาเอามากินนี่กัน นี่ล่ะ กินผู้เดียวส่ำนี้ละอิ่ม ไทเฮือนข่อยบ่มีผู้ใดกินนำข่อยเป็นนะ บ่แน่ คลิปนี้อาจสิไปเฮ็ดต่อกันกับคลิปสีข้าว อาจสิเป็นคลิปเป็นเดียวกันไปเลยจั่งซี้นะ เพราะว่ามันจั่งสิบ่ได้เอาเจาะไอ้แจะ แต่ว่าคลิปกินก้อยแมงละงำ คลิปก้อยแมงละงำนั่นสิ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งจ้ะ นี่ แมงนะงำ แมงปิดหน้าบ่ บางหม่องเพิ่นเอิ้น ไปแล้วเด้อบัดนี้ อยู่ดีมีแฮง แดงมีฮีปะโลปะพัดปะคู่ 19 ไปหาอาบน้ำอาบในไปก้อย อันแมงละงำก่อน บาย